ไอ อี พี หนึ่งทับสองฟิล์ม แต่ใช้ดิจิตอล Present การปฐมพยาบาลแผลเบื้องต้น เสนออาจารย์ธนัทพงษ์จันทิมา
เฮ้ยอ้ามฝากซื้อโค้งหน่อย
โอเค เงินมา อืม เยี่ยม รถหาย เอาไปนี่เอา โอ้โหแม่งมึงใหญ่แล้ว ไปไปนึง
ไปอย่างไม่เท่ครับ
โอ้ขี่แสดงแท้ เฮ้ย มันล้มแล้วตัวนั้นเฮ้ยเราต้องไปซอยแล้ว ครับ มืดมืดมืด หยุดก่อนหยุดหยุด หยุดหยุด เฮ้ยแพ้อย่างนี้ทำยังไงดีวะ
ต้องเรียกเจฟฟี่ดิ
ใช่
อะไรเนาะ
เจฟฟี่
มีอะไร
มีคนรถล้มเมื่อกี้นี้นี่ทำยังไงดี
อยู่ที่ไหน
ตรงนั้นไง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเพื่อนเราต้องให้พวกนายลงไปก่อนแล้วเราต้องให้เจฟฟี่มาปฐมพยาบาลของนายคนนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์การทำแผลนะ
อย่างที่หนึ่ง
แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์
อย่างที่สองยาเหลืองยาเหลือง
ครับคุณลืมอะไรไปหรือเปล่า
ขาวบอกเรื่องเลย
คุณลืมอะไรหรือเปล่า
ผมว่าพี่ลืมสำลีมาก่อนและเตรียมนะพี่
ขอบคุณครับผ้าก๊อซครับ
ไม่เพียงเพียงแค่หกบาทเท่านั้นครับ
สามบาทครับ
ขั้นตอนที่หนึ่ง คือการล้างแผลเราจะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ล้างแผลและเช็ดบริเวณแผลให้สะอาด ขั้นตอนที่สอง เมื่อทำความสะอาดแผลเสร็จแล้ว เราก็ใช้ยาแดงทาไปที่แผล
เดี๋ยวเอาเลย
ขั้นตอนที่สาม
เอาเลยครับ เดี๋ยวถ่ายดิ
คือการนำผ้าก๊อซที่เตรียมไว้มาปิดลงบนแผล
ถ่ายครับ ไอ้ติดติดนี้ติดนี้หัวครับติด
และนำเทปสำหรับการปฐมพยาบาลมาปิดลงบนผ้าก๊อซ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้วเพื่อนนายดูน้องคนนี้เอาไว้นะถ้าเขาฟื้นให้นายรีบวิ่งไปบอกเรานะเดี๋ยวเราจะไปล้างมือก่อน
เออเออเออ
ไปกันเถอะเจ้าพี่ ฟื้นแล้วเหรอ ไปกันเถอะเจ้าพี่
เออเอาที่ที่ไหน เมื่อกี้ผมไปซื้อน้ำโคมมาแล้ว พี่เป็นใครครับ
อ้าวน้องจำไม่ได้เหรอน้องขี่รถแล้วน้องรถล้มพี่ได้ปฐมพยาบาลน้องไว้แล้วตอนนี้น้องไม่เป็นไรมากแล้วล่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เออแล้วทีหลังจะขี่แสดงอีกนะแล้วบ้านน้องอยู่ไหนนี่เดี๋ยวพี่จะไปส่ง
เอออยู่ร้านเรียนนะครับ ขอบคุณครับไปส่ง
ใจ คำลงยามตะเว้นสีแดงขอผ้าน้องแซงละกายหน้าอ้ายไป ซ่อนหลังอ้ายบ่เงิดดอกนะแต่นางซ่อนน่ะแม่นรับบ่ได้คิดเบิ่งเขาเบรกยามใด คิดเบิ่งเขาเบรกยามใดแม่นรับบ่ได้อะจึกอะจึกแห่โค้งแห่โค้งแน่แม่ แห่โค้งแห่โค้งแน่แม่เหยียบใจกันแท้ต่ำตึกต่ำตึก อะต่ำ